ยังไงคะเจเจกับที่ต้าเหนิงลบรูปใน ไอ จี Story มันเลยเป็นยังไง
อ๋อ ก็ เอาเอาอย่างฮะ
อ่ะ
เอาเลยนะฮะโอเคครับคือเรื่องเรื่องที่ต้าเหนิงลบรูปเนี่ยมันไม่มีอะไรครับผมมันคือแบบเหมือนเป็นการทะเลาะแล้วก็งอนกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยใช่ครับผมแต่ว่าไม่ไม่มีไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้เลิกกันเลยอะไรเงี้ยครับผม
โอเค งอนเรื่องอะไรคะงอนเรื่องอะไร
งอนกันเรื่องอะไร
อะไรนะครับ
อยากรู้ว่างอนเรื่องอะไร
งอนกันเรื่องอะไร
ผมว่าผมทำตัวไม่ดีนิดหน่อยครับผมครับผมครับผม
อ๋อ ก็คือเหตุการณ์เกิดวันนั้น
เอ่อ
เพราะว่าเหมือนหลังจากมีข่าว
หรือว่าเจเจเพิ่งรู้วันนั้น
ผมเพิ่งรู้อันนั้นแต่ว่าแต่ว่าคือคือหมายถึงว่าณตอนที่
วันที่เป็นข่าว ที่เป็นข่าวถูกไหม งอน
เขาเขาลบรูปไปแล้วเนี่ยมันคือผ่านมานานแล้วแต่ว่าหมายถึงว่าวันที่รู้เนี่ยคือเราก็ยังปกติกันอยู่อะไรเงี้ยก็วันนั้นก็ยังงงๆกันอยู่เลยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
อ่าอ่าใช่ อ๋อเพิ่งมารู้ตอนที่พี่ๆนักข่าวรวบรวมข่าวให้แล้วว่าเขาลบ
ใช่ ใช่เริ่มเห็นจากตอน Twitter อะไรเงี้ย
เออ
เออ
แล้วไปคุยกันไหมว่าตอนเขาไปงอนเราตอนไหนที่จะไปลบรูปตอน moment นั้น
จริงๆเราก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรคือคือผมก็ไม่ไม่ได้สังเกตขนาดนั้นด้วยอะไรเงี้ยแล้วถึงขนาดตอนที่มันมีข่าวออกมาแล้วเราก็โอเคกันแล้วเราก็ปกติกันแล้วเราก็มีความงงๆนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
คือเคลียร์กันไปเรียบร้อยแล้ว
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วไม่มีอะไรเลยครับ
แต่รูปมันก็ยังไม่กลับมา
อันนั้นคือลบลบหรือซ่อน
อานาไม่แน่ใจครับผมไม่ได้ถามเหมือนกันนะเพราะว่าแบบเราก็ปล่อยข้ามเรื่องนี้ไปเลยแล้วพอ พอมันมีข่าวมาเราก็งงๆแล้วเราก็เลยแก้ปัญหาด้วยกันเอ้ยถ่ายรูปอะไรเงี้ยว่าเราแบบเอ้ยไม่ได้มีอะไรอะไรเงี้ย
ก็เลยให้พี่ก้องถ่ายรูปขึ้น
ใช่ใช่
ตอน ตอนที่เคลียร์กันแบบ ยากไหมคะตอนนั้นที่เขางอนเรา
ต้องง้อยต้องง้อยยังไง
ไม่ยากครับผมผมว่ามันก็ปกติอะครับหมายถึงว่าแบบคือผมผมเชื่อว่าทุกแบบความสัมพันธ์มันต้องมีปัญหาอยู่แล้วมันไม่มีความสัมพันธ์ไหนที่มันราบรื่นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยครับ
กี่
เหมือนเหมือนพอมี
ผมที่
วันที่เราที่เราจับอากัปกิริยาได้ว่าเขากำลังงอนเราอยู่
ข่าวมาแฟน
อะไรนะครับ
กี่วันที่เราจับอากัปกิริยาได้ว่าจ้าเหนือกำลังงอนเราอยู่
คือมันมันก็ไม่ไม่ถึงขนาดว่าแบบเราจับอาการได้เลยว่าเฮ้ยงอนอยู่อะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่ามันเป็นความไม่เข้าใจที่แบบเราค่อยๆใช้เวลาในการปรับปรับความเข้าใจปรับความเขาเรียกว่าอะไร
ๆความคิด
ความรู้สึกกันอะไรเงี้ยใช่
แต่รอบอื่นๆเขาก็ไม่ลบไม่ซ่อนไม่อะไรทำไมรอบนี้เขาถึงได้แบบ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจมันอาจจะเป็นแบบว่า ด้วยอารมณ์นะตอนนั้นด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ช่วงช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่าต่างคนต่างทำงานแล้วก็กำลังเตรียมทำโปรเจกต์ด้วยกันอยู่ด้วยอะไรเงี้ยมันก็มีความแบบว่า เออไม่ค่อยได้เจอแล้วก็แบบเครียดเรื่องงานกันด้วยอะไรเงี้ยครับผม
พอพอเห็นกระแสข่าวว่าเลิกแล้วอะไรกันแล้วอย่างเงี้ย
แฟนคลับแตกตื่น
มันยังไง
หวั่นไหมหวั่นไหม
ตกใจไหม
ณตอนที่เห็นผมก็ มีความรู้สึกกับตัวเองว่า ผมไม่เลิกหรอก
เออ
เออ
ทำไมใจเรา ทำไมใจเรามั่นคงมาก
ใจเรานะ
อันนี้อันนี้คือบอกเขาหรือบอกยังไงบอกเขาไหมไม่เลิกหรอก
เออไม่ได้บอกเขาครับผมแต่ว่าหมายถึงว่าด้วยด้วยความที่ที่ที่ความเป็นตัวผมด้วยที่แบบผมรู้สึกว่า
อืม แต่เรามั่นเรามั่นใจ
เออไม่ว่ามันมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมอยากเคลียร์ความรู้สึกกับเขามากกว่าผมไม่ได้แบบอยากให้มันถึงขั้นเลิกกันเพราะว่าแบบเอาจริงๆมันก็คบกันมานานตั้งแต่เด็กแล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่า มันอยู่ในจุดที่ทั้งผมแล้วก็เหนิงเนี่ยกำลังจะโตแบบเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วด้วยอะไรเงี้ยคือเรื่องของอนาคตอะเราก็พยายามทำให้มันดีที่สุดอยู่แล้วแค่ณปัจจุบันเนี่ยเราเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยครับเราก็แค่ทำให้มันดีที่สุดอะไรที่เราทำพลาดเราก็ขอโทษแล้วก็ปรับความเข้าใจกัน
ถ้าถ้าอนาคตทำให้เขางอนอีกพี่จะทำ
ก็อย่างที่บอกมันไม่มีความราบรื่นไปตลอดครับผมเราก็ต้องปรับไปเรื่อยๆอะไรนะครับ
แต่เรามั่นใจว่าคนเดียวคนนี้แน่นอน คนเดียวคนนี้แน่นอนในใจเรา
อยากให้เป็นอย่างนั้นครับผมครับผม
อืม
เอาพี่จะถามอะไรต่อ
ผมก็ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้
แล้วพี่จะไปยังไงต่อ
อันนี้อันนี้อันนี้คือเขาเป็นการงอนหนัก ครั้งแรกเลยมะ
จริงๆมันก็ไม่ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกครับครับผมเพราะว่าเอาเอาจริงแล้วด้วยด้วยความที่ที่ผมเป็นตัวผมอย่างเงี้ยด้วยอะผมก็รู้สึกว่าผมก็บอกกับพี่ๆตลอดว่าเฮ้ยจริงๆแล้วผมก็ไม่ใช่แบบว่าคนที่แบบว่าดีไปหมดอย่างนั้นอะไรเงี้ยผมก็มีปัญหาที่แบบผมยังต้องแก้ตัวเองอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับผม
มีคุยกันไหมคะว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรกันเรามาคุยกันตรงๆ
ก็ก็มีครับก็มีครับแต่ด้วยด้วยความที่คือเราจะบอกกันตลอดแล้วว่าเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยเราเราก็จะเคลียร์เราก็จะคุยกันเลยเนี่ยแต่มันมันก็จะมีบางครั้งที่แบบว่าด้วยความที่อารมณ์มันปรี๊ดหรือว่าแบบณสถานการณ์ตอนนั้นอะไรเงี้ยบางทีมันก็อาจจะทำให้แบบเราไม่ได้คุยกันเดี๋ยวนั้นเลยอะไรเงี้ย
ในมุมเจเจเองแบบยังเป็นผู้ชายอะค่ะจับเซนส์ออกไหมคะว่าผู้หญิงกำลังงอนอยู่เราดูออกไหมคะ
เอ่อเอาจริงๆแล้วผมไม่รู้เลยครับ
ไม่แต่แต่หนึ่งเขาเป็นคนตรงมากเลยนะ
คือคืออันนี้อันนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อเสียของผมที่แบบว่าผมอาจจะ
ไม่ค่อยสังเกต
ไม่ไม่ค่อยได้สังเกตแล้วผมก็จะไม่รู้ว่าเอ้ย
เป็นตัวแทนผู้หญิงเหรอ
สมมติว่าจังหวะนี้เขาแบบว่ารู้สึกไม่ดีหรือว่าแบบผมทำผิดไปแล้วผมไม่ดันไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าพอผ่านไปเรื่อยๆเขาก็จะมาคุยกับผมว่าเฮ้ยเนี่ยรู้ไหมว่าทำอะไรผิดทำอะไรแบบให้เขารู้สึกไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยพอผมรู้แล้วผม ผมก็จะเหมือนขอโทษแล้วก็บอกเหตุผลผมว่าเอ้ยที่ผมทำแบบเนี้ยเพราะว่าผมผมรู้สึกยังไงแล้วก็ถ้ามันทำให้เขารู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ยผมก็ขอโทษด้วยอะไรเงี้ย
คือคือยังไงเราก็จะไม่ยอมเสียคนนี้ไป
ผมก็ไม่ได้อยากเสียผมจะพยายามให้เต็มที่ที่สุด
อย่างอย่าง
ฝากให้กำลังใจด้วย
อย่างตอนที่อย่างตอนที่แก้ข่าวอย่างเงี้ยพี่ก้องเขาอยากจะโพสต์ให้ไหมคะหรือว่าแบบพี่ก้องช่วยหน่อยหรือว่ายังไง
คือด้วยด้วยความที่ณณตอนนั้นน่ะเราอยู่ด้วยกันพอดีด้วยครับแล้วก็กินข้าวกันอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากให้มันไปไกลมากกว่านี้อะไรเงี้ยเพราะว่าณณตอนนี้เราก็ยังเนี่ยเขาก็ยังนั่งข้างๆผมอยู่แล้วเราก็ เขาเรียกว่าอะไรเราก็คุยกันอยู่ปกติอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าผมไม่อยากให้แบบทุกคนคิดกันไปไกลเกินไปอะไรเงี้ยก็รีบตัดจบดีกว่า
หลังหลังจากจบปัญหาครั้งนั้นไปแล้วตอนนี้คือความสัมพันธ์มันเหมือนเดิม
ครับผม
กลับมาเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับครับผม
เหนือเขามีขออะไรไหมครับว่าอยากเหตุการณ์แบบนี้ไม่ชอบอะไรอย่างนี้ไม่ชอบอะไร
เอ่อจริงๆมันก็มาเรื่อยๆครับหมายถึงว่าตัวผมนะครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับต้าเหนิงนะครับครับผม
เออ
ได้เห็นกระแสแฟนคลับไหมคะแบบพอเหมือนแบบพอมีข่าวว่าแบบเอออ เลิกกันแบบแฟนคลับเขาก็แบบเสียใจ
คือเขาไม่อยากให้เลิก
อ๋อก็ก็เห็นครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็
มันกดดันมะ
อะไรนะครับ
มันกดดันมะพอมีกระแสว่า
เออแฟนคลับไม่อยากให้เลิกอยากให้
ไม่ผมรู้สึกว่าไม่ไม่กดดันหรอกครับคือคือเอาเอาจริงๆก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเหมือนติดตามทั้งผมแล้วก็เหนิงแล้วก็ชอบในคู่ของเราอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถามถึงในอนาคตนี้ผมก็ตอบไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นก็ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นก็เข้าใจความรู้สึกเสียใจทุกคนอะไรเงี้ยแต่ว่าคือ อนาคตมันก็เป็นสิ่งที่เรากำหนดไม่ได้อะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดครับครับผม
อ่ะเจพี่ก็ถามเรื่องที่เราไม่เป็นศิลปินนาดาวมิวสิค
อ๋อครับผมได้
เกิดอะไรขึ้นทำไมถึง
เอ่อ คือเอาจริงแล้วอ่ะคือผมอ่ะรู้สึกว่าผม ผมมีความสุขมากที่ได้อยู่กับนาดาวมิวสิกแล้วก็ที่ผ่านมาพี่ๆที่นาดาวมิวสิกเนี่ยเขาให้ให้โอกาสผมมาโดยตลอดอะไรเงี้ยทั้งแบบอ่าให้ทำ อี พี เดี่ยวของตัวเองได้มี unit ของ J-Ice แล้วก็แบบ ได้ไปโชว์หลายๆที่นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอผ่านมาสักพักอะผมรู้สึกว่า เราอยากลองที่จะแบบว่าโตโตมากขึ้นที่แบบว่าจะได้ศึกษาแนวเพลงมากขึ้นหรือว่าได้ทำอะไรที่มันแบบ เฮ้ยลองทำด้วยตัวเองจริงๆมันเราจะสามารถทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเลยเป็นจุดที่ว่าแบบเอ้ยงั้นเราก็ต้องขยับโตขึ้นแล้วแหละอะไรเงี้ยมันก็เลยมันก็เลยเป็นจุดตัดสินใจที่ว่าแบบ เออเราเราขอพักจากนาดาวมิวสิกก่อนดีกว่านะครับ
ซึ่งตอนนั้นเหมือนนาดาวเขายังไม่เปิดโอกาสให้เจได้แสดง ความอะไรความคิดตัวเองอย่างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเจตอนนั้นได้
ไม่เขาเขาคือคือเขาให้ ให้ให้ผมทำเต็มที่มากๆเลยครับแล้วก็ทีมทีมทุกทีมในนาดาวมิวสิกเนี่ยเขาก็ support ดีมากแต่ว่าตัวผมเองรู้สึกว่าผมอยากลองที่จะแบบออกไป explore เองอะครับผม คือด้วยด้วยความที่ตอนนี้แบบพอระบบของนาดาวมิวสิกอ่ะเขาอย่างที่บอกว่าเขาดูแลอย่างดีแล้วเขาก็จะมีทีม support ทุกด้านอะไรเงี้ยมันมีมันเลยมีบางทีที่แบบว่าผมรู้สึกว่าเอ๊ะ แบบที่ที่ผ่านมามันไม่ได้มาจากเราแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เสียดายไหมว่า เจ ไอ มันติดตลาดไปแล้ว
เสียดายไหมอะครับคือเอาจริงแล้วผมรู้สึกว่าวันหนึ่งมันก็ต้องอยู่ถึงจุดที่แบบผมกับไอซ์มันต้องแยกกันอยู่ดีครับเพราะว่าหมายถึงว่าถึงวันหนึ่งเราก็ต้องโตไปไม่ว่าจะเป็นผมหรือไอซ์อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือนาดาวเป็นเหมือน comfort zone ของเราไหมคะเราอยากจะก้าวออกไปแบบเรียนรู้ด้วยตัวเอง
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับหมายถึงว่าไอสถานะตอนเนี้ยมันแค่ผมไม่ได้อยู่นาดาวมิวสิกแล้วแต่ว่าทุกวันนี้เวลาที่ไปเจอพี่ๆหรือว่าอะไรเงี้ยผมก็ยังแบบเดินไปปรึกษาเขาเหมือนเดิมอะครับผม
แล้วเจจะยังไงต่อครับกับ
งานเพลงต่อไป
เอ่อ
มีแผนหรือยัง
แล้วพี่ถามเลยว่าหลายคนมองว่าเราจะไปทำกับพี่กอฟ
ก็ก็เป็นไงลูก
มีมี plan แล้วครับเดี๋ยวก็น่าจะรู้กันเร็วๆนี้
คือไปทำกับพี่ก๊อฟใช่ไหม
อะไรนะครับ
ไปทำกับพี่ก๊อฟใช่ไหมครับ
เออจริงๆจริงๆระหว่างผมกับพี่ก๊อฟอย่างเงี้ยก็ก็เป็นพี่ที่เป็นพี่น้องที่ดีมาตลอดแล้วพี่ก๊อฟก็ support ผมมาตลอดครับผมแต่ว่าคือในใน plan ของผมในอนาคตอย่างเงี้ยก็คือ ผมอยากรอให้มันแบบว่า confirm ก่อนแล้วเดี๋ยวผมมาตอบทุกพี่ทีเดียวดีกว่าครับผมเดี๋ยวผมว่ามันก็ต้องมีเดี๋ยวมันจะต้องมีแบบว่าบรรยากาศแบบนี้อีกแน่เลย
เออ
อ่า ตอบไม่ถูกนะครับมันจะเปลี่ยนไปทั้งหมดนะครับ
แต่ชอบใช่ไหมแบบ
ครับผม
ก็เป็นตัวเราร้อยเปอร์เซ็นต์
แทนตัดขา
ก็คือจะเป็นแรปแรปเปอร์แบบเต็มตัวเลยในสไตล์ที่เราชอบ
ใช่ใช่ใช่ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามดีกว่าครับแต่ว่าหมายถึงว่าแบบระหว่างผมกับนาดาวมิวสิกอะไรเงี้ยจริงๆมันไม่ได้ไม่ได้มีอะไรแบบเป็นเรื่องใหญ่เลยครับผมคือในอนาคตเดี๋ยวมันก็จะต้องมีโปรเจกต์ที่ได้ทำด้วยกันแน่นอน ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เจอกันไม่รู้จะตอบ